แต่ธรรมที่ละเอียด ที่ประณีต ยังมีอยู่อีก ก็คือเรื่องของทิฏฐิหกสิบสองประการนี้คำว่าทิฏฐิหกสิบสองนั้น ได้เกริ่นไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว แล้วว่า เมื่อจำแนกออกไปแล้วก็มีอยู่สองประเภท คือประเภทหนึ่งเป็นปุพพันตะกัปปิกะทิฏฐิกับอีกประเภทหนึ่งเป็นอปรันตะกัปปิกะทิฏฐิปุพพันตะกัปปิกะทิฏฐินั้นคือความเห็นผิด ที่ตามระลึกถึงขันธ์ในอดีตเป็นอารมณ์แล้วก็เกิดความเห็นผิดขึ้น ส่วนอปรันตะกัปปิกะทิฏฐินั้น บุคคลที่มีความเห็นผิดอย่างนี้ก็เพราะว่าได้ปรารภถึงขันธ์ที่มีอยู่ในอนาคต จึงเกิดความเห็นผิดขึ้น ความเห็นผิดที่แจกออกไปเป็น หกสิบสองสาขานั้น ก็เป็นความเห็นผิดที่เป็นฝ่าย ปุพพันตะกัปปิกะทิฏฐิเสียสิบแปดสาขาสิบแปดสาขาแล้วก็ที่เป็นอปรันตะกัปปิกะทิฏฐินั้นมีสี่สิบสี่สาขา จึงรวมทิฏฐิทั้งหมดเป็นหกสิบสองสาขาเรียกว่าหกสิบสองทิฏฐิในหกสิบสองทิฏฐินี้ ในปุพพันตะกัปปิกะทิฏฐิ ทั้งสิบแปดสาขาเนี่ยมีสัสสตทิฏฐิอยู่สี่สาขา สัสสตทิฏฐินั้นแปลว่าความเห็นผิดว่าเที่ยง คือเห็นว่าอัตตาเนี่ยมีอยู่ แล้วอัตตาชนิดที่มีอยู่นี้ก็เป็นของเที่ยง ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นสัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ย ก็เป็นเรื่องของรูปนามหรือเป็นเรื่องของขันธ์ห้าที่มันท่องเที่ยวอยู่ซึ่งก็มีเกิดแก่และก็มีตาย แต่ยังมีอัตตาอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่มีวันเกิดแก่เจ็บตาย อัตตาอันเนี้ยมั่นคงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอัตตาจึงเป็นของเที่ยง คือความเห็นผิดนี่ที่เราสรุปความเห็น ขึ้นไว้เป็นหมวดใหญ่ๆเนี่ยก็มีอยู่สองประเภทอีกประเภทหนึ่งเป็นสุญญตทิฏฐิ อีกประเภทหนึ่งเป็นสัสสตทิฏฐิ